สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้พบกันที่ทุ่งนานะครับ วันนี้ออกมาทำเถียงนานะครับนี่ เคลียร์ต้นไม้ที่ ปลูกไว้ด้วยนะครับไอ้เคลียร์ต้นไม้ที่ตัดนะครับวันนั้น ค่อยๆทำไปทีละนิดนะครับ อันนี้กล้วยที่ปลูกไว้นะครับอันนี้แบบปลูกแบบ ไม่ได้หงายก็ รากขึ้นนะครับนี่คือหงายขึ้นนะครับสองอาทิตย์แล้ว แม่ก็บ่นว่ามันปลูกอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็ลองดูนะครับนี่สองสัปดาห์ยังไม่ได้โผล่ยอดขึ้นมาเลยนะครับนี่ กล้วยนะครับ นี่ สองสัปดาห์ละ ที่ผมเอามาจากพ่อใหญ่ตุยหมอดินนะครับบ้านสังทอง ก็ยังไม่ได้งอกขึ้นมานะครับ ปลูกแบบหงายหงายรากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นบวบนะครับขึ้นแล้ว ขาก็กำลังงามนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ เดี๋ยวอัปเดตดู อันนี้ต้นที่ผม ตัด ต้นกล้วยนะครับลองไว้ข้างล่างนะครับนี่ก็ สดชื่นเลยนะครับนี่ ติดแล้วนะครับ ใบเขียวเลยทอดใบแล้วนะครับ แล้วก็มีต้นเงาะที่ปลูกนะครับ ผมลองไว้ สามต้น เหมือนกับมันจะ สดชื่นกว่าต้นอื่นเลย ที่ว่าปลูกต้นไม้หน้าแล้งแล้วก็ ตัดต้นกล้วยสามท่อนไปลองอันนี้นะครับต้นเงาะ ลองปลูกดูนะครับไม่รู้ว่าจะ เป็นลูกไหมนะครับแต่ที่นี่เขาไม่ค่อยปลูกกันนะครับเพราะว่าดินมันไม่เหมือนดินภูเขาไฟแถวอำเภอกันทรลักษ์แถวอำเภอขุนหาญนะครับ แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งต้นมะนาว มะนาวไร้เม็ดนะครับ อ่ามะนาวไร้เม็ดนะครับเจ้าของบอกว่ามะนาวไร้เม็ดตะโกนบอกมา นี่นะครับคือ มันมัน ใบมันไม่เฉาตั้งแต่เราปลูกลงแล้วก็รดน้ำให้มันชุ่มๆนะครับมัน เปรียบเทียบกับต้นอื่นคือต้นเนี้ยที่เราลองต้นกล้วยไว้ข้างล่างเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นแล้วก็ดีมากๆเลยเทคนิคนี้นะครับ สองสัปดาห์กว่าไม่มีเฉาเลยถือว่าโอเคแล้วก็เรารดน้ำอาทิตย์หนึ่งรดสองครั้งเองก็ถือว่า โอเคนะครับสำหรับ วิธีการปลูก แบบ ตัดต้นกล้วยมาลองแล้วก็รดน้ำชุ่มๆปลูกหน้าแล้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำเถียงนากันวันนี้ก็ทำเถียงนาใหญ่นะครับ อ่ะไปช่วยพ่อทำเถียงนากันกับน้องนะครับวันนี้มา เอาน้องมาใช้แรงงานด้วยนะครับเพราะว่า มันเป็นงานหนักนะครับวันนี้ ทำเองนะครับเถียงของพ่อเพราะว่า จะได้ประหยัดต้นทุนด้วยประหยัดค่าแรงด้วยนะครับสำหรับ การทำเกษตรแบบพอเพียงนะครับ
ต้องก้มขอไปข้างใน
เอา
ดันไป
ดันเลยพ่อท่าน
เขาไปเขาไปพูดซ่อนโต๊ะมันกันมันอยู่ตี
เสียบใส่วะล่ะ
เอาได้ปีนไปเลยเอา
ระวังมันดีเด้อ
ระวังเด้
ถอยออกตัวคางออกคาง
แน่ๆนะอีก
ตัวออกคางออกคางเลย
เอาลงไปทางเอา
เออ ดึงไปนี่ไอ้บอ
แกไปจะน้อยเอาขึ้น
ถูกไปนะ
งัดก็ได้
เออ
เออมันบ่ใส่แห้ง
หนึ่งสอง
เอาดิไปอีกหล่อมันหน่อยโพด
ระวังเจ้า
สองเมตรเท่าไหร่สองเมตรห้าสิบบ่
เออสองเมตรสามสิบ แบงค์บ่ไปยังในต้นนี้แดงต่ำหน่อย
เที่ยวใส่น้ำเที่ยวใส่ไว้
เทลงเลยบ่
เออ
เอาลงอีกนอตัวนี้
สมน้ำ
มันบ่ยากลงไหนบ้างตัดแถวเดียว
อีกมันบ่มี
เอาไปยัง
ใส่
ไหนนะเอา แค่นี้ละ มันได้แบบ แต่ว่า
เสียดายมัน
ก็ครับ ครับเอก
ว่า
ไม่พอตามนี่แค่บันได
มันบ่มีมันมันบ่มีบันไดนี่ล่ะ อ่าเสาต่ำต่ำทั้งกลาง
ทักษะช่างเก่านะครับคือต้องให้ตีผมตีไม่ได้
ถึงบ่เออ
ช่างไม้เก่านี่แหละช่างไม้ ช่างไม้ทำบ้านแต่ก่อน ใช่ตัวนั้น
ไปทดสอบมัน
ไม่มันหนาก็
ไม่นะเฮีย
เดี๋ยวผู้หาผู้หามีอยู่
ทาน เถียงใหญ่เถียงใหญ่
มันบ่ได้ซ้อเด้ซ้อมันก็สิความอันของมัน
เทวดาตัดให้
ใส่ร้าน
เทวดาเขาเอาให้แล้ว
ฮะ
เทวดาเขาหักให้ เอาอีตัวใหม่เทวดาหักให้ <laughs> เพราะว่ามันล่มให้แล้วแล้วเขาก็ตัดไว้ถาแต่ก็แบกว่าใส่เลย
โอ้ยแม่ไปเห็นที่ยางไปยางมา
แต่ยังว่า
ผู้ได้มาตัดใหม่
หักเองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ไปแค่ไปตัดออกนี่คือเทวดา ตัดให้นะครับเนี่ยสุดยอดเลยเถียงนาน้อย <laughs> มันหักลงเองนี่ตรงขนาดนี้นี่เพื่อจะ
เก็บตะปูเก็บเลยเก็บคอน
ให้มาทำเถียงอ่ะความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ <laughs> พ่อกับแม่ก็แบกมาเลยมาทำเถียงพอดีเลยนี่ ปลูกอะไรเฟื่อง
ฟักทอง
อ๋อลองดูนะครับ
แล้วนี่ก็เรียกพันธุ์อะไร
ไหนไหนดูหน่อย
พันธุ์ทรงน้ำเต้า
อืม
ลองดู
อืมลองดู
จะเกิดหรือเปล่า
ปลูกแซมไป นะครับบรรยากาศทำเถียงนาวันนี้ครับมาหมดครอบครัวนะครับ ยายหมอนแล้วก็น้องชายนะครับ เถียงนาใหญ่เลยไม่ใช่เถียงนาน้อยแล้วครับนี่ หาไม้เองตามธรรมชาติแล้วก็ทำเองนะครับ หาไม้เองในในนาของตัวเองนี่แหละครับที่เลื่อยลงวันนั้นนะครับ แล้วก็ช่วยกันทำนะครับ ก็ถือว่าประหยัด ค่าช่างไปด้วยแล้วก็ ประหยัดค่าไม้ไปด้วยนะครับ วันนี้เราขึ้นต้นเราขึ้นเสาอย่างเดียวนะครับ ต้นไม้ที่ผมขนมาที่เลื่อยวันนั้นก็คงจะไม่ได้ ไม่ได้เอาขึ้นนะครับ วันนี้เพราะว่าไม่ทันนะครับวันสายมากแล้วเดี๋ยวน้องก็จะไปทำงาน นี่นะครับต้น เสาเก้าต้นนะครับ กะด้วย สายตาระยะกี่เมตรก็ไม่แน่ใจประมาณหกเมตรนะครับ ห้องหนึ่งเอ้ยประมาณสี่เมตรกว่าห้าเมตรนะครับ ความยาวนะครับความกว้างน่าจะ สี่เมตรนะครับนี่ เถียงนาใหญ่เลยนะครับ เหลือขึ้น ขึ้นจั่ว อันนี้ก็ทำเอาเสาลงเสาก่อนวันนี้เพราะว่ามีแต่เสาต้นมาตรฐานเลย เสาใหญ่แทนเสาปูนนะครับ ประหยัดเงินได้อีกนะครับเสาปูนน่าจะ ต้นละสองร้อยกว่าบาทสามร้อยนะครับ นี่เราก็ทำเองนะครับพ่อก็มีความรู้ ด้านช่างก็ประหยัดเงินเลยละครับนี่ถือว่าถ้าจ้างเขาทำก็สามสี่พันนะครับค่าแรงนะครับไม่รวมค่าอุปกรณ์นะครับ อ่ะเป็นโปรเจกต์ที่ งอกเงยขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ อ่าโพนนาไม่ไม่เรียกว่าโคกหนองนานะครับเรียกว่าโพนนา อ่ะเครื่องฟ้าก็ตัวกำหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยว
ร้อนถอดเสื้อ
ร้อนเออนี่กี่โมงแปดโมงนะ
<laughs>
เออร้อนครับเถียงนาน้อยก็ เป็นรูปธรรมขึ้นนะครับนี่ครับทำกันสามคนนะครับพ่อ ลูกนะครับแล้วก็วันนี้ น้องชายมาช่วยแล้วก็แม่ยายหมอนมาทั้งครอบครัวนะครับวันนี้ เราจะกลับแล้วนะครับวันนี้นู่น น้องชายกำลังยืนคุยกับพ่ออยู่นะครับ ก็ถือว่ามาชมสวนนิคมออนทัวร์ด้วยกันนะครับวันนี้ สวนพ่อใหญ่ดมอันนี้ก็ได้ สวนของพ่อสวนของพ่อนะครับก็ถือว่า ได้งานไปอีกขั้นหนึ่งนะครับทำเถียงนาน้อย ไว้หลบฝนหลบแดดนะครับ เป็นการเข้าสวนในเช้าวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ กลับบ้านแล้วครับผมสวัสดีครับ
ตายแล้ว
สายแล้วยายหมอนบอกไป